เศร้าเพื่อน นายศาสตร์นายจะเบียงกัน
ตั้งด่านมันก็ธรรมดาล่ะเพิ่นก็ตรวจเทศกาลเนาะพี่น้องไปมา
โอ้ยบ่หาแต่เทศกาลวันพระวันศีลมาตั้งซุมือ
ตั้งกระบบบ่ยากดอกครับพี่น้องบ่ต้องไปย่านเด้อพี่น้องผู้ใดมีใบขับขี่เพิ่นบ่จับครับเพิ่นบ่จับ
บ่จับไปขับขี่
บ่จับใบขับขี่คันมีน่ะ
แม่นอยู่ดอก
เป็นหยัง
วังเว้นข่อยมางานเนาะ
เป็นหยัง
ผ่านทางมานี่ผ่านทางมาหาสพทางเอียงก็ประทายเฮา
ประทาย
มีใบขับขี่เดให้
เพิ่นบ่จับ
จับคือเก่า
เอาจับจังไหนมีใบขับขี่อยู่ไหม
เอาจับความเร็วกูพุ่นแม่เนาะ มีใบขับขี่แล้วก็บ่แล้วมันคุ้มเอาให้ได้กะละ500กูมาศูนย์คักแน่แต่ศูนย์ให้อัน
ตำรวจประทายนี่บ่
ฮะ
ตำรวจประทายนี่ติ
กูว่าพื้นผัวกูพุ่นได้ล่ะ
สร้างคนต่อเพิ่นปฏิบัติหน้าที่ความเร็ว90 90 90บ่ให้แล่นเกิน90เพื่อความปลอดภัย
90
แม่น
เอามันก็ต้อง90อยู่แล้ว อันนี้ว่าเกิน90จับความเร็วปะ
แม่นจับเลยครับกันเกิน90
เอาคันตั้มก็90กูก็จูงเอาละรถนั่นน่ะ กูจะสิไปขี่กันซ่าปะ
เดี๋ยวอันซุ่มห้องนี่แสดงว่าขับเร็วกว่า90ด้วยนี่เนาะ
ซุ่มห้องนี่ใบสั่งเต็มเฮียนพอแห้งแล้ว
<laughs>
ก็ย่อมไปเสียแต่ศูนย์ให้สอยดาวก็กระศูนย์พอแห้ง
ไปศูนย์ให้เพื่อนให้หยังบางเว้นผมกับพาศิลปินไปได้ครับพระเอกนางเอกไปพุ่นเบิดพี่น้องมาเทศบุญน้ำไหลคือหยังเนี่ย
โอ้ยหมูเจ้าไปที่หลังข่อยไปหอดก่อนข่อยไปจับก่อน
จับได้หยัง
จับกันมาที่แรกนั่นโอ้ยได้แนวบ่ได้ใส่ประโยชน์ในยามนี้ดอก
แนวใดบ่ได้ใส่ประโยชน์ยามนี้
เอาสบู่นั่นดิ
เป็นหยังสิบ่ได้ใส่ประโยชน์สบู่ก็ใส่ถูแข้งถูขาอาบน้ำอาบใน
เอาจะสิหมาตัวใดสิอาบเด้อหนาวปานนี้ บ่อาบนำเด้อ
มีอยู่ที่ผู้บ่อาบ
จับไปอีก20 บาทแรก20 บาทสองรางวัลใหญ่ออกแล้วเพิ่นน่ะเพิ่นว่า
ปาดโทรทัศน์ตู้เย็นข่อยเห็นอยู่นั่นเคียงทำน้ำอุ่นก็มี
โอ้ใหญ่กว่านั้นอีก
แม่นหยัง
กะละมัง
ปาดเจ้ากระดวงดีตะล่ะ กะละมังกับสบู่ไปแล้วมีอีกบ่รางวัล
ฮะ
รางวัลเพิ่นหลายเท่าเด้อยู่หั่น
ป้ากะสิเว้าให้ข่อยจับหลายใบคือหยังนี่เดี๋ยวนี้
จับได้หยังแน่
รางวัลใหญ่ออกสองเที่ยก็จังว่าอีพอโคศกก็จะมันเว้าดีดี
เพิ่นว่าจังได
อันที่สามเว้าบ่สุดแม่ข่อยอกสั่นขวัญผวา
เพิ่นว่าจังไดล่ะ
รถออกแล้วรถออกแล้วเพิ่น
ปาดจักรยานเพิ่นเอาไปหมดแล้วเหลือมอไซค์ได้จอดอยู่นั่นมอไซค์คันบักใหญ่เลย3-4คันรถมอไซค์ล่ะ
รถดี รถดีก็มาเต็มยามกูอยู่นี่เต็มกระเป๋ากูอยู่นี่
มาเต็มยามผู้ใดได้มาเบิ่งดูยกมือขึ้นดู
เบิดที่เบิดแดนละแถวนี้
หาบ่ได้เด้อการกุศลมาฮอละเศร้าผู้เจ้าไปซื้อร้านค้าเพิ่นบ่ขายให้เด้
มาฮอละเศร้า
มาฮอละเศร้ากระสร้างทอการเฮ็ดบุญบ่ได้เกี่ยวดอกได้หยังก็เป็นการทำบุญเบิดไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนของปัจจัย
จังซั่นก็สิบ่ศูนย์เนี่ยเพิ่นดอกแต่ว่าผัวนี่กูศูนย์คือเก่าคันเว้าพื้นผัว
เศร้าๆเจ้าไปหาเว้าเรื่องลูกเรื่องผัวอายพี่น้องเนี่ยปีใหม่แล้วเป็นคนใหม่
บ่เป็นเรื่องอื่นที่ว่า
ตำรวจไป
ห้ามถามถึงข้าวผัวบัดนี้ศูนย์
ตำรวจ ไปละมาหักคือบ่ปิดไม่เนี่ยล่ะมาหักหน้าเวทีที่ซัก
ไม่หยังอ่ะ
สมน้ำหนาเนี่ยเจ็บอีหลีซะแล้ว โอ้โหโหโห ห่วย
ไม่เอา
ไทยเดียวกันบ่น้อกับพี่เจ้าหน้าที่ยืนมองขายบัตรเนาะ
มาเลยครับสวัสดีครับ
โทษ โทษเถอะครับคุณพ่ออปพลมาคุมงานบ่ครับ
ครับ ดูถูก
บ่แม่นอปพลติ
เบิ้งยศตำแหน่งตาดูหูฟัง
สหติ
ตำรวจก็ข้างเราครับ
โอ้ ตำรวจสพได้ล่ะพี่
มาได้เหรอ
สพปะไทย
มาเท่านั้นเหรอ
เป็นจังซี่เบิดสุนายติ
เป็นเรื่องข่อยผู้เดียวเหรอ
โอ้ยก็เมาโพดเมาใส่ปีใหม่คักแน่แท้เดี๋ยวนี้
เห็นมาจังสี่ข่อยได้ดีเด่น10 ปีซ้อนแล้ว
ปาดได้เฮ็ดงานดีเด่นเนี่ย
กินเหล้าเก่งเนี่ย
จ้า
เป็นตะมาอวด ถามเลยครับ
ครับ
ปาดยืนตรงดูทั้งหมดแถวตรง ตำรวจมาคือเป็ดไม่ลูกอ่อนเถอะ
ประเภทการตั้งด้านเขามอบหน้าที่คอยวัดทุกอย่างทุกอย่าง
ปาดถนัดตั้งด่าน
ตัวนั้น
มุดเจ้ายืนอยู่กลางถนนติหรืออยู่มันแบบใด
ตัวออกมาจากบ้านผมหยุด
โอ้ยหาบอกไปเลยไปอย่าเมาข้างไหลท่านเอ้ยมาคุ้มการคุ้มงานก็ได้
บ่ไม่ได้ไปวัดหน้าที่ มานำหาเมียแล้ว
โอ้บอกกับว่าเป็นความมานำหาไผเกาะ
มานำหาเมียแล้ว
เมียเจ้ามาใส่มาเบิ่งหมอลำเนี่ย
มันว่ามาเบิ่งสาวน้อยลำบะโซ่
มาเบิ่งสาวหน่อยซื้อบ้างไหนเมียเจ้า
บ่อยเบิกบาน
ข่อยเห็นอยู่
นี่ไง
มีผู้หนึ่งคือเมียเจ้า
ได้แล้ว
คือบักคักเลย
ครับ
ทั้งพุ่นละ บอย
เออ
พี่น้องทั้งพ่อมาละ
ลูกพี่
ผู้ใดล่ะ
ที่รักจ๋า
ป้าด ที่แรกจะยินแต่เสียงว่าเห็นหน้า เห็นหน้ากูก็จื้อได้แล้วเอาบักผัวตัวดี บักผัวตัวดีตัวนี้
คอยเว้ากันอย่าใครความรุนแรงงานหลายมือดิ
เพิ่นถามกูว่าหันกูศูนย์กระยอนเมือง
ถามว่า
กูนำมาเบิ่งหมอลำมึงนำมาหาพ่อมึงนี่นำมาหาพ่อมึงตีมึงคือว่ามึงสีนอน
คอยเว้ากัน
มึงคือว่ามึงสีนอนมึงสิไปต่างด่านแต่เช้ามึงคือบ่เฝ้าไปนอน มึงนำกูมาหาพ่อมึง นี่กูมาสูนจากกันว่าพื้นผัวนี่
เดี๋ยวเมื่อนี้มึงคือตีแห้งกว่าหมู่บ้านวะ
จะเป็นยากเป็นซ่า
หมู่บ้าน หมู่บ้านจังไดหมู่บ้านบ่มีงาน
มันสื่อนอนก็ยังไหนพวกกับภาคนี่ไหม
มึงไปตีกับคณะใด
บ่ไหลนะ
มึงนำมาอย่าง
พี่น้องไหลได้มือนี่บ่ไหลกูหาเงินจะ500นะ
หลาย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเด็กผัวเป็นตำรวจกินเงินเดือนอย่างดีมันมาขอเมีย500คือ เก่า ขอเมีย500คือเก่าว่าเก็บหอมรอมริบกูไปเปิดร้านนวดฉันตอนเดี๋ยวเที่ยละ200-300กูก็ยังแพงไว้ให้มึงแพงเลยแต่ซื้อเรานี่ดี
เอาอย่าใส่ความรุนแรงให้เราซะล่ะให้เราซะ
มึงสิให้ดีๆคือสิให้เราน้ำตา
แต่กูบ่ให้มึงจะเห็นหยัง
มีตบปากมึงซัวพี่น้องกันให้เลย
ใจเย็นครับใจเย็นท่าน
เห็นบ่อีแม่ขนาดตัวหนาคนหลายบัดนี้มันยังสีจาสิตบปากข่อยมันยังสีจาสิตบปากข่อย มันยังจาสิตบปากข่อยบ่แม่นเลือดออกปากข่อยเลยติ
เอา
พี่น้องก็เห็นว่าผู้ชายรังแกผู้หญิง ตีเอาตีเอาผู้หญิงบ่มีทางสู้มันเฮ็ดได้จังได๋
โอดกูโอดข้างแล้วนะกูโอดข้างแล้วนะ
มึงสิโอนนั่น
มึงเสียให้ดีๆมึงเสียให้ด้วยน้ำตา
กูบ่ให้มึงสิเฮ็ดหยังกู
อุ้ยเตะปากซัวพี่ซัวน้องมึงเรียกว่า
ใจเย็นท่านเอออย่าใส่ความรุนแรง
ว่าหันเตะปากว่าหันตีปากบัดนี้มันจ้าสิเตะปาก มึงก็เห็นกูคักกู
โถ่โถ่มึงเอาจังไรครับกู
ไม่เห็นกูคักแท้
อย่าใส่ความรุนแรงครับท่าน
หมวกรถเลยว่ะ สรุปมึงจะให้บ่ให้
บ่ให้ละพี่
คันบ่ให้มึงให้กูตอนที่แรกก็แล้วเนี่ยมึงสิบ่ได้เก็บตัวกูหวัง
เอา
บ่ให้ก็บ่ว่าหยัง มื้ออื่นปีใหม่กูไปตั้งด้านก็ได้วะ
เนี่ย
ว่า
ตาม โอ้ยบ่ระมัดระวังอีหยังให้หยังบัด ให้หยัง ให้เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
บ่ให้จังเดี๋ยวมันเตะปากข่อยบักแห้งว่าหั่นนี่ ถามอีแม่น่ะห่านเบิ่งเปลี่ยนเพิ่นเห็นข้าหูข้าตาเด้อ
เตะอยู่ใส่ เตะอยู่ใส่
เอาเตะอยู่นี่ว่าหั่นนี่แม่
แม่นอีหลีติใส่ลูกมาเบิ่งกันน่ะ แม่นบ่ถามพี่น้องมึงดู
มันเตะปากข่อยเป็นว่าพี่น้องแม่นนั่นห้องแห้งบ่ ห้องเนี่ยเปียงซุ่มบ่ห้องหมายความว่าจั่งใด
เพิ่นบ่เห็น
เออ
เพิ่นบ่เห็น
มันเตะปากข่อยเป็นพยานช่วยกันนะลูกผู้หญิงนั่นเด้อ
เตะอีหลีน่ะ
เตะอีหลีแล้ว
โอ้เจ้าตัวเด้อมื้ออื่นบ่ถือเลขเด้อมื้ออื่น
มืออื่นจังได๋มันออกวันที่2พุ่น
ติ มื้ออื่นเลขลาวนั่นติ
มื้อนี้
ติ
ซี่แตกกูไปแล้ว92 ว่าหั่น
สร้าง
กูก็เลยบ่มีอารมณ์เด่นซ้ำ
ซื้อตัวใดบัด
ฮะ
ตัวซื้อตัวใด
ซื้อ72
เอามันออกตัวใด
92กูบ่ถือคือเก่าหั่นล่ะ มันบ่มีรางวัลข้างเคียง ซื้ออันที่จริงที่ถืออยู่เด้72ลืมกลับแม่อ้าย
ชื่อ72มันออก92ลืมกลับกลับแบบใด
เอากลับไปซื้อใหม่เห็นไหม กลับไปซื้อใหม่92มันก็สิถืออยู่จ้ะ
โอ้ยังมีจังสี่ซุมือเด้เนาะ
เออ
มานี่
ใช่แน่
ค่อยเว้าค่อยจากันตัวเอ้ย
เอามึงหัวก็เห็นมันตี
โอ้ยที่แรกก็เข้าใจว่ามัน ลา มึงกับผู้หายอีหลีเนาะล่ะเนาะ ผู้หายทั้งหลังทั้งหน้าเนาะมึงเนาะ เจ้าอันนี้ลูกสาว
ลูกสาว
พอมันวังหันนี่
พอมันเนี่ยหั่น
โอ้ได้พอมาหลายเนาะมันเนาะ
ลูกสาวสองคนอันนี้ผู้แรก
ผู้แรกซื้อหยังล่ะ
บอกเพิ่น
ว่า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 
มันว่าหยัง
มันเป็นใบ
ซื้อหยังตัวซื้อหยัง ตายแล้วบาดเนี่ยมึงเจ้าหูเลี้ยงบ่แปลแน่
ฮะ
แปลแน่
ให้เพิ่นไปเบิ่งหม้อเอาสักเบียง
บ่ให้แม่มันแปลแม่มันน่าสิหู
เออธรรมดาล่ะอยู่นำกันมาโดนลึงพอแห้งแล้ว
ลูกสาวเว้า
เออ
เจ้าเป็นผู้แปล
จ้า
ว่าอีหละ
ว่ามา
มันวางได้บ่อย
ไงอยู่มันมีอันนี้พร้อม
เออ
สวัสดีพี่น้องประไทยมื้อนี้พากันมาหลาย
โอ้อีหลีเนี่ย
อีหลี
เออก็เว้าดีมันหุ่นจักควมอยู่ ว่าไปอีกละ
เอาอันนี้ก็คือแปลยากเถอะวะ
เอาไม่ดูละ
เอาไม่เสียเปลียง
ยังล่ะมึงเขียนให้สอยดาวตี
มันคือบ่คือกาว
ว่าไม่ว่าขออีกรอบนึงชัด
ชัดๆแม่จังฟังออกอีหล่ะ
เออเออเออ
ไอ้
ๆมันวางได
ให้กูแปลอีหลีตี
แปลโลดเอาดีๆเด้อ
เอา
ในบัตร
ฝากเตือนไปยังพี่ๆกระเทย
เป็นหยัง
เออเด็กเด็กมากยะแกพวกผู้ชายเขาขังสังกะสีมาสิ
โอ้ยมันเป็นห่วงมึงวางสั่นอีหลีตินะ
อีปอบมึงกูไม่ได้วางสั่น
ขอโทษค่ะ
นี่ก็คือเว้าได้อยู่คือบ่เว้าดีๆเว้าดีๆบ่ได้ติลา
มันหลงสน
มึงเอ้ยใส่อีหนึ่ง
ฮะ
ใส่อีหนึ่งลูกสาว
เอาเอิญมันมาเลยติ
เอิ้นโลบ่ได้ติ
เอามันมาสิน้ำแม่มันมาดิ
ลูกสาวอันผู้นี้ก็จะว่าเป็นพนักงานนวดเด้อ
พนักงานนวด
โอ้ยมูเจ้ากล้านวดอยู่บ่
แม่มันเป็นหัวหน้างาน
แม่บ่นวด
คุ้มงานอย่างเดียวบ่นวด
ให้ลูกสาวนวด
ลูกสาวสองคนเป็นคนนวด
โอ้ยกูมาเป็นห่วงลูกค้าแต่ว่าเป็นตาตับแข็งไตแต่ว่า
เอิญออกมาเลยว่าอีกหนึ่ง
ออกมาโลดไปยังเอิ้นยากท่าใหญ่ตายมันแถะ
แต่ว่าต้องขอบอกพี่น้องประเทศนิดนึงอีนี่คือมันบ่มีเพลงนี่มันบ่ออกมา
อย่ามาสำคัญเจ้าของปานนั้น
เอามันคนดังเนาะ
ดัง
ดัง
อย่าเขียว
จะเขียว
อย่าเขียว
ฮะ
เออจักหัวจังดอก
เอิญมาแล้วเลย
ลูกสาวเอิ้นมาเด้อมาทั้งคุณบอกเพื่อได้เปิดทางให้บ่
หากบ่มีอาย
ขอไปหน้าลำโพงหน่อยแต่มาทางใด
เก่า
มาทางใดล่ะ
ใจเหงาก็เริ่มไหวหวั่น
ทางใด
ชีวิตขาดคนผุดรวมฝัน
โอ้ตั้งพี่หน้าลำโพง
สิ้นแรงใจเออ
พี่บ่เอา
เห็นไหมล่ะหากอายเพียงนี้
ทางนั้นก็บ่มี
ยังทิ้งลง
ทางหลัง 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 เว้ย
เออ พี่น้องปะไทยฮู้จักซ้ำบ่ล่ะ
ฮู้จักอยู่บ่พี่น้อง ผู้ใด
โอ้ย บ่แม่น อันนี้เจ๊มุ้งสมพัดลิง
เพิ่นเว้าถูกแล้ว
คนละคน
เจ๊มิ่งสองพัดลม
ตัวจริงค่ะ
บ่เชื่อ
ไม่เชื่อถามได้ค่ะ
ถามดู
สวยจัง คนอะไรนี่
คนไทยจ้ะ
โอ้
เออ อีหลีอะ ระวังสิ
น่าสิอยู่ประเทศไทยเหรออีห่านี่ โอ้ สวยนะ วันนี้แต่งหน้าสวยใช้อะไรแต่งวะ
ใส่มือค่ะ
โอ้ ใส่มืออีหลีอยู่เต็มหน้าผากกูเลย
โอ้ เจ๊มิ่งจริงๆ
จ้ะ
เจ๊ครับ กระเป๋าทำไมไม่สะพายดีๆ เอามาปิดทำไมตรงเนี้ยน่ะ ปิดอะไร
ปิดหีค่ะ
หีบ้านแมงอยู่สูงปานนั้นติ
กันอยู่สูงปานนี้ บ้า
ว่า
สินอนได้ติ เป็นเบิดคืนตอนเดียว บ่เชื่อดอกว่าเป็นเจ๊มิ่ง อย่ามาหาตั๋วพี่น้อง
เอาถามมันติล่ะ
เชื่อบ่ บ่เชื่อ ซื่อหมู่แหม 31 คนน่ะแหม เจ้าไล่ได้บ่เจ๊
ไล่ได้แต่ซื่อหนูผู้เดียวจ้ะ
คือเจ้าของผู้เดียวสิไล่แบบใดเดี๋ยวนี้
มันจื่อได้ได้ซื่อเจ้าของ
พนักงานนวดว่าติ
ถูกต้องแล้ว
ปิดร้านซะล่ะ บ่มีไผมานวดดอก คันพนักงานเป็นจังซี่
เอาไอ้นี่ดูถูกข่อยเถอะ
บ่ได้ดูถูกอีหลี บ่มีไผนวด ตัวเบิ่งโลด พนักงานร้านโต
มึงได้ยินบ่เขาดูถูก เปิดร้าน กูสิเตรียมของ
มอง มอง มองสายตาแลจ้อง แล้วก็มองประสาน เห็นกันทุกเมื่อ และไม่เบื่อคำบาน เห็นกันทุกวันดีใจ เห็นกันและไม่นานเท่าไหร่จ้ะ เห็นกันและไม่นานเท่าไหร่ เป็นสันลักปักช่วงใน หัวใจของพี่ละดูชิดติดตั้ง
เต้าแน่
เสียงไผเว้าอยู่หั่น
เอา เสียงห่วย โอ้ ตาบอดตัวนี้แม่
ดูถูก
เอา